สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Chrissisy Maomiao Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้ Chrissy จะมารีวิวอาหารที่เป็นขนมแมวเลียค่ะ ยี่ห้อมีโอนะคะ รสใหม่ค่ะ นั่นก็คือ รสไก่และตับผสมนมแพะค่ะ ทางมีโอเคยทำขนมแมวเลียรสไก่และตับมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่รสนี้เป็นรสใหม่ค่ะ เป็นรสไก่และตับที่ผสมนมแพะค่ะ ซองสีน้ำเงินค่ะ มีรูปไก่ด้วยนะคะ แล้วก็มีรูปแมวสีขาวน่ารักน่ารักอยู่บนซองด้วยค่ะ ฉีกซองกันเลยดีกว่าค่ะ กลิ่นของขนมแมวเลียรสนี้มีกลิ่นคล้ายๆกับเนื้อไก่สดนะคะ สีและเนื้อของขนมแมวเลียก็จะเหมือนกับสีและเนื้อของขนมแมวเลียอื่นๆทั่วไปค่ะ แกะซองแล้วเรียก Chrissy มาชิมกันเลยค่ะ น้องคริสเธอก็เลียขนมแมวเลียแผลบๆเหมือนเคยนะคะ เลียขนมแบบหน้าตามีความสุขเลยค่ะ ขอตัวไปป้อนขนมน้องคริสให้หมดซองก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ